สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะฮะ และคลิปนี้คือควันหลงหลังดู Mandalorian ซีรีส์ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาอ่านคอมเมนต์นะฮะ หลังจากโพสต์ไว้ในชุมชนให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยกันอวยซีรีส์เรื่องนี้หน่อยนะครับ ว่าหลังดูจบแล้วคิดยังไงรู้สึกยังไงนะฮะ ก็แบบมาอ่านคอมเมนต์กันบ้างนะฮะ เปลี่ยนแนวมาบ้าง ถามผมก่อนเลยว่ารู้สึกยังไง ผมแบบขอสั้นๆก่อนเลย ผมบอกเลยว่านี่เป็นสุดยอดซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ได้ดูมาเลยครับ <laughs> จักรวาลของ Star Wars เนี่ยเรื่องหลักเนี่ยว่าดีแล้วนะ โอ้โห มาเจอซีรีส์จากเรื่องนี้แม่งดีโคตรๆเลยฮะ ระดับคะแนนเนี่ยไม่ต้องสืบนะฮะ ให้ 10 เต็ม 10 ครับ โอ้โห เอาไปเลย 10 เต็ม 10 เพิ่งดูจบ 2 ซีซั่นเนี่ยประทับใจมากแล้วก็ประทับใจหลายๆอย่างเลย ก็อยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆบ้างว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันยังไงฮะ ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงไปอ่านความคิดเห็นกันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากดูซีรีส์เรื่องนี้มานานแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะ Disney Plus บ้านเรายังไม่มานะครับ ผมก็รอจนมาแล้วก็ได้ดูนี่แหละ ดูซีรีส์ของ Marvel จนจบแล้วก็ได้มาดูสักทีนะ Mandalorian วันนี้ผมก็โพสต์ไว้ในชุมชนว่า The Mandalorian มีใครดูจบแล้วบ้างเอ่ย เข้ามาให้คะแนนมาอวยมาชม มาเม้นจุดที่ชอบหรือไม่ชอบคุยประเด็นที่น่าสนใจในตัวซีรีส์เรื่องนี้กันหน่อย เดี๋ยวผมจะทำคลิปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆจัดมาขอคุยเด็ดๆมีคอมเมนต์คุยเข้ามา 92 คนนะฮะ พยายามจะอ่านให้หมดนะ ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบไม่ซ้ำอะไรเงี้ย เอาไปสังเกตดีกว่าว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้บ้างนะฮะ คอมเมนต์แรกเลยนะฮะ คุณวีวีนะครับ รอซีซั่น3ครับ โอ้ยรอไม่ไหวแล้ว โอ้โห รอเช่นกันนะซีซั่น3จะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็เห็นว่าจะมีซีรีส์ของจักรวาลภาคแยกของ Star Wars อีกหลายเรื่องเลยนี่ คอมเมนต์ต่อมาคุณชวาลากลิ่นประสานนะฮะ ติดตามตั้งแต่ซีซั่น1รอจนดิสนีย์เข้าไทย ค่อยได้ดูซีซั่น2ซีซั่น1จำได้ว่าหยุดดูไม่ได้เลย ชอบมาก 10 เต็ม 10 ไปเลยจ้าทั้ง2ซีซั่น ถ้าคะแนนเนี่ยผมก็ให้ 10 เต็ม 10 ทั้ง2ซีซั่นเหมือนกันนะฮะ ต้องบอกว่าเรื่องราวนี่มันน่าติดตามแล้วก็มีอะไรที่แบบว่า โอ้โหมันดีทั้งตลอดอะแอคชั่นหรือว่ามุกแก๊กอะไรต่างๆเนี่ยแม่งชอบไปหมดเลยนะฮะ มันไม่มีอะไรไม่ชอบเลยนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาคุณอุดมยศสวัสดีนะครับ เป็นซีรีส์ที่ผมว่ามันดีมากซีซั่น1ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ซีซั่น2ผมชอบมากแล้วครับ ส่วนตัว 10 เต็ม 10 ไม่หักสนุกกว่าภาคหลักๆอีกครับ ผมให้ 12 อันเลย ผมว่ามันก็ดีทั้ง 2 อันแต่ซีซั่น2เนี่ยอาจจะอลังการมากกว่าเดิมหน่อยนะฮะ ส่วนสนุกกว่าภาคหลักไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้แม่งต้องบอกว่าใครไม่ได้ดูภาคหลักก็มาดู Mandalorian แล้วสนุกได้เลยเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่ได้อินกับพวก Easter egg หรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆ แค่นั้นเองเนาะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณคทาวุฒิ THI บอกว่า 10 เต็ม 10 ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี บทค่อนข้างดีเลย งานภาพสวย การสื่อสารอารมณ์ดีมากๆ emotional สุดๆ ใช่เลยเห็นด้วยนะฮะ โอ้โห ภาพนี่ถ่ายออกมาสวยมากเลยนะ มุมกว้างนะมีมุม IMAX ด้วยนะฮะในบางตอน บทเนี่ยดีอยู่แล้วนะฮะ การสื่อสารอารมณ์ของตัวละคร ด้วยความที่แมนดาโลเรียนมันไม่ค่อยพูดนะ เป็นตัวนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห feel มาสุดๆ ครับ ตัวละครมีเสน่ห์สัสๆ คุณนีโร่บอกว่าเขาชมแล้วชมอีกมานานแล้วคือซีรีส์โคตรของโคตรดี ขนาดไม่ใช่แฟน Star Wars จัดๆ ยังชมว่าโคตรดีเลยครับ อิ่มอะหยอกดูเลยเรื่องนี้คืออะไรวะ คือดูแล้วหรือยังไม่ได้ดูวะเนี่ย <laughs> แต่นี้แม่งยืนยันได้เลยนะฮะใครไม่ใช่แฟน Star Wars ดูได้ครับไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องของ Star Wars มาก่อนก็ดูแล้วสนุกได้เลยนะสำหรับผมคุณเต้ยนะฮะนักแสดงเทพถึงขนาดว่าแกใส่หน้ากากทั้งเรื่องแทบไม่ถอดไม่เห็นหน้าตาแต่สามารถสื่อสารอารมณ์ให้รับรู้ได้เลยว่าตัวละครกำลังรู้สึกอะไรอยู่สนุกกว่า Star Wars ภาคใหม่ๆหลายขุมเลยครับตอนจบซีซั่น2ผมนี่น้ำตาไหลเลยทั้งประทับใจทั้งซึ้ง10เต็ม10อันนี้รู้สึกว่านักแสดงที่แสดงเป็นแมนดาโลเรียนนะฮะเป็นพระเอกเนี่ยน่าจะเป็น stunt มากกว่านะฮะใช้นักแสดงแทนครับไม่ได้เอานักแสดงนำอย่างเพโดพาสคาลมาแสดงตลอดนะไม่ใช่ให้เพโดมาใส่หน้ากากนะเอามาเฉพาะตอนที่ถอดหน้ากากครับอันเนี้ยแต่แม่งเรารู้สึกว่าเราชอบความขลังเวลาเขาใส่หน้ากากเหมือนกันนะมันให้อารมณ์แบบนิ่งแล้วก็แบบรู้สึกแบบขรึมดีอ่ะตรงนี้นี่แหละที่เป็นเสน่ห์ของแมนดาโลเรียนคอมเมนต์ต่อมานะครับหมาแกะหนังนะฮะ10เต็ม10ครับตัวชูโรงของ Disney Plus โดยแท้เขารู้ว่าแฟนๆต้องการอะไรก็จัดให้ในซีซั่น2ส่วน sound กล้าพูดเลยว่าเป็นตำนานและติดหูไปอีกนานอันนี้เห็นด้วยนะว่า sound สุดยอดมากนะฮะธีมเรื่องเนี่ยดึงดึง ดึงดึง ตึ๊ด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 นี่เอาย่อๆนะแม่งสาวแม่งติดหูมากตอนจบของ episode ของแต่ละตอนเนี่ยมันจะมีภาพรวมแบบว่าประมาณว่าเป็นไฮไลท์ในตอนนั้นให้ดูเป็นภาพงาน art แล้วก็มีเสียงดนตรีเนี้ยเป็นธีมแบบเป็นซาวด์แทร็กขึ้นมาโอ้โหเชื่อเลยว่าหลายๆคนต้องหยุดดูแล้วก็หยุดฟังเสียงอันคลาสสิกของเพลงนี้ผมก็ให้เลยว่าดนตรีงานบรรเลงของซีรีส์เรื่องนี้น่าจะเป็นอะไรที่เป็นตำนานเรื่องหนึ่งที่โอ้โหติดหูแล้วก็อยู่ในใจของใครหลายคนนะโอ้โหแม่งโคตรดีเลยอ่ะงานบรรเลงเพลงคุณอากิระบอกว่าคลาสสิกแล้วลงตัวมากๆครับดูไหลลื่นมากผมดูจบ2ซีซั่นภายใน2วัน แสดงว่าลื่นจัดๆนะครับคุณพรชัยบอกว่ายิ่งเป็นคนชอบดู Star Wars อยู่แล้วมาเจอเรื่องนี้ไม่พลาดครับโอ้โหถ้ายิ่งเป็นแฟน Star Wars เนี่ยคุณจะได้เจออะไรจากในเรื่องนี้เยอะเลยนะเซอร์ไพรส์แต่ละตอนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมาแบบ ทำให้แฟนๆเนี่ย ขนลุกแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมใจรู้สึกว่าหัวใจพองโต ใส่เข้ามาเยอะเหมือนกันนะเซอร์ไพรส์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้แมนดาโลเรียนแม่งเป็นศูนย์กลางในการเซอร์ไพรส์หรือไงนะมาเจอนั่นคนนั้นคนนี้คนนั้นเจอเยอะเหลือเกินเนาะคุณออกซิเจนชาแนลบอกเป็นซีรีส์ดีกว่าหนังชุดหลักครับจากใจเลยขนาดนั้นเลยเหรอเห็นหลายๆคนบอกว่าดีกว่าหนังชุดนะไม่รู้เหมือนกันว่าขนาดนั้นไหมนะแต่ผมว่าหนังชุดแม่งก็คลาสสิกนะหนังชุดมันไม่ได้เป็นซีรีส์ไงถ้าเป็นเวลาเล่าแบบนี้มันก็ดีแบบนี้นะผมว่าเหมือนกันนะคุณดอทบอกว่าจักรวาลต่อไปคือดอทเซเบอร์นี่คืออะไรเนี่ยดอทคอย <laughs> มาไงวะเนี่ยคุณชนิพรนะฮะบอกว่าเรื่องนี้มันดีมากอย่าติเลยนะพระเอกฉลาดที่สุดเท่าที่เคยดูเรื่องอื่นๆมาการแสดงก็เป็นธรรมชาติไม่ย้อนแย้งเหมือนหนังเรื่องอื่นที่ตัวแสดงทำเป็นอะไรแบบไม่มีเหตุผลด้วยพระเอกแบบนิ่งๆนะครับแบบไม่อะไรมากนะไม่ติเลยนะผมไม่ติเลยเรื่องนี้ผมไม่ติเลยไม่ขอติเลยนะครับแต่จะมีติอยู่เรื่องเดียวเดี๋ยวต้องมีคอมเมนต์พูดถึงเรื่องนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวรอคอมเมนต์ก่อนคุณอัพทูคอยชาแนลบอกว่าดีมากครับซึ้งมากตอนจบตอนจบซึ้งเนาะที่แบบว่าพระเอกของเราเนี่ยต้องลาจากเบบี้โยดาโกโรกรูใช่ไหมเป็นอะไรที่ซึ้งนะจะได้มาเจอกันอีกไหมเนี่ย คุณเปรมบอกว่าเนื้อเรื่องสนุกมากแรงดึงดูดที่มาดูคือเบบี้โยดาน้องน่ารักอ่านด้วยนะครับอ่านแน่นอนอันนี้ต้องบอกเลยว่าจุดจุดหนึ่งที่เป็นอะไรที่แรงดึงดูดอย่างที่คุณเปรมบอกจริงๆนะฮะสำหรับเบบี้โยดานะผมว่าส่วนหนึ่งที่แมนดาโลเรียนดังได้เนี่ยแล้วก็มีอะไรที่แบบน่าดึงดูดทำให้คนดูดูเรื่อยๆได้เรื่อยๆได้ก็นี่แหละครับน้องโกลกลูเบบี้โยดานี่แหละมันน่ารักมากจริงๆนะสำหรับเบบี้โยดาเนี่ยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบดูไปแต่ตอนนี้เฮ้ยน่ารักดีอะการกระทำหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเด็กน้อยเด็กน้อยแล้วก็น่ารักดีแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นผู้ช่วยของแมนดาโลเรียนเป็นพระเอกของพระเอกของเราไปเรื่อยๆเนาะคุณปานินบอกว่าส่วนตัวผมชอบมากเลยความสู้แบบมนุษย์จริงๆดู real มากแล้วน้องหำเขียวก็ยังน่ารักเช่นเคย10เต็ม10ทำไมต้องเรียกว่าน้องหำเขียวด้วยเหรอเขาเรียกกันแบบนี้เหรอ <laughs> คุณนัตยานะฮะบอกว่าดู2รอบทั้ง2ซีซั่นเลยค่ะชอบมากให้ 9.5 เต็ม 10 หากสู้กับสัตว์ช่วง2 EP แรกทำให้อืดไปนิดนึง หมายถึงซีซั่น2เหรอที่สู้กับเจ้ามังกรมุดดินนั่นเหรอครับอ๋ออืดไปนิดนึงใช่ไหมโอ้ยรู้สึกว่าตอนแรกๆของซีซั่น2เนี่ยมันมีขยายจากสเกลภาพเป็น IMAX ด้วยไหมเต็มแบบ IMAX เลยอะ สวยดีนะภาพนี่อลังการตั้งแต่ตอนแรกๆเลยคุณ JT บอกว่าไม่เคยดู Star Wars มาก่อนครับมาดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกชอบเลยครับเห็นแม่บอกแล้วว่าไม่จำเป็นจะต้องดู Star Wars แล้วก็ชอบได้เลยแต่ใครดู Star Wars มาก่อนจะยิ่งชอบเป็นคูณ2คูณ3เลยครับคุณ Jedi Studio โอ้ชื่อ Jedi มาเลยนะเมื่อก่อนเห็นเพื่อนติดซีรีส์กันผมก็ไม่เข้าใจจะติดอะไรขนาดนั้นดูจนตี3ตี4ทีนี้ผมเข้าใจอารมณ์ของการติดซีรีส์ก็เรื่องนี้ผมฟาดไป6 โมงเช้าเลย <laughs> เห็นไหมดีมากนะฮะหลายๆคนก็อวยกันหมดนะคุณสราวุธบอกว่ากะว่าจะไม่ดูพอได้ดูเท่านั้นแหละ2วันจบเลย Android MVP มากซีซั่น1สรุปชอบมาก หุ่น Android หลายๆตอนก็มีบทบาทเยอะนะฮะมีหลายรุ่นนะคุณ After Earth บอกว่าเป็นซีรีส์ที่ดูสนุกและชอบกว่าภาพยนตร์มากมีอะไรให้ดูหรือรู้กว่านี้เยอะเรื่องราวที่มาและการใช้ชีวิตของชาวแมนดาลอร์การเล่าเรื่องไม่น่าเบื่อเดินทางไปยังที่ต่างๆพบเพื่อนหรือศัตรูใหม่ๆถือว่าออกมาได้ดีครับ9เต็ม10เพราะซีซั่น1ทำมาดีมากซีซั่น2มีหน่วงๆหน่อยๆเหรออ๋อ ผมชอบทั้ง2ซีซั่นเท่ากันเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะนี่แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่คนคุณยศพลบอกว่าตอนดู Star Wars เกลียดแมนดาลอร์ที่สู้กับฟินบนยานพอเขาบอกว่าจะทำภาคแยกรู้สึกเฉยๆแต่พอดูเรื่องนี้ชอบซะงั้นสนุกทั้ง2ซีซั่นครับดูแล้วหยุดไม่ได้นึกว่าดู Iron Man เหล็กเบสคาร์แกร่งมากสามารถสู้กับ lightsaber ได้เลยเหล็กเบสคาร์ถ้าพูดถึงเหล็กเบสคาร์แม่งเวอร์ชิบหายนะโดนยิงจากพวกStormtrooper ไม่เป็นอะไรเลยนะ ไอ้ห่า Stormtrooper ควรเอาอย่างนะ Stormtrooper โดนปืนของแมนดาลอร์นี่ทีเดียวแป้งตายแล้วแต่ไอ้ห่าไอ้พวกเหล็กเบสคาร์นี่โดนนี่เก่ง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 โอ้โหสะท้อนได้หมดเลยแต่ถ้าสู้กับ lightsaber สู้ได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันถ้าโดน lightsaber จะเป็นไรไหมฮะคุณโอมบอกว่าดูจบแล้วครับซีซั่น3หวังว่าแมนโดจะได้เจอกับกลูนะครับกลูเหรอผมว่าน่าจะได้เจอนะเพราะว่าน่าจะได้เจออยู่ดีนะหรือไม่อาจจะตัดไปเลยหรือเปล่าเพราะว่ามันไปแล้วอะนะลุกเอาไปแล้วนี่สิจะเป็นยังไงนะคุณบอลโนซาร่าน่าสนใจกว่าภาคหลัก 7-9 อารมณ์แบบเกมมีทำ quest เรื่องราวก็จะประมาณพระเอกเนี่ยหารับภารกิจไปทำภารกิจต่างดาวนู่นนั่นนี่เนาะไปเป็นนักอะไรให้เป็นนักล่าค่าหัวใช่ไหมเพลินตรงนี้นี่แหละแล้วก็ไปเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะฮะคุณศิริพงษ์นะฮะบอกว่าดูมาก็ดีนะน่ารักเบบี้โยดาลืมชื่อไปแล้วว่าชื่ออะไรโกกรูฮะในเรื่องก็สมกับเป็น Star Wars ดีน่าเบื่อบ้างโดยรวมเต็ม10ให้ประมาณ 7-8 คะแนนโดยรวมถ้าคนไม่ชินคุณกับ Star Wars ก็ดูได้ประมาณนั้นนะฮะโอ้ยแต่ให้ 7-8 นี่คะแนนนี่น้อยถือว่าน้อยนะ <laughs> ระดับนี้คุณกิติศักดิ์คาซ่าบอกส่วนตัว10เต็ม10เลยครับ10เต็ม10อีกแล้วคุณซักเตอร์บอกว่า10เต็ม10เลยครับ คุณอยู่บ้านว่างก็ดูหนังนะครับผมให้ 8.5 เต็ม10ครับดีกว่าภาค 7 ถึง 9 เลยครับแอคชั่นกำลังสนุกในระดับหนังไปแนวผจญภัยเซอร์ไพรส์ในเรื่องไม่ว่าจะเจไดหรือตัวละครอื่นที่โผล่ออกมาในซีรีส์ล้วนทำให้แฟน Star Wars อย่างผมถูกใจเลยทีเดียวบทตัวละครดูมีความสัมพันธ์มากขึ้นและพลังของน้อน <laughs> 8.5 นี่ก็ถือว่าไม่เลวนะฮะสำหรับคะแนนนะฮะดีกว่าภาค7 ถึง 9 เลยเหรอหลายๆคนยกให้ดีกว่าภาคหลักแฮะ คุณเต้ยครับบอกว่าซีรีส์ดีเรื่องหนึ่งครับเปิดโลกไม่สิเปิดจักรวาลได้เห็นเมืองต่างๆมีวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปดีเข้าใจการเป็นอยู่เอาตัวรอดกันตีบวกเกาะกับโยดาน้อยที่ดูบางทีกราฟิกไม่ลื่นหรือจงใจทำแบบต้นฉบับแต่เนี้ยชอบนะในเรื่องของการเปิดจักรวาลของ Star Wars เนี่ยเราได้เห็นดาวต่างๆแปลกๆมากขึ้นนะและได้เห็นสังคมแบบพวกเอเลี่ยนเยอะขึ้นนะแม่งเยอะชิบหายเอเลี่ยนในจักรวาล Star Wars นี่แม่งมีกี่เผ่าพันธุ์วะแม่งเป็นพันเป็นหมื่นพันนะมั้งเนี่ย <laughs> เยอะไม่ซ้ำซากกันเลยเหมือนกันเนาะแล้วมันตัวนี้เหมือนสัตว์แม่งมีสมองมีความคิดด้วยตลกดีนะฮะช่างเป็นอะไรที่ไอเดียเนี่ยคิดบรรเจิดดีเหมือนกันนะพวกการ create พวกตัวละครหรือว่าพวกเอเลี่ยนอะไรอย่างงี้นะ หลายๆคนก็จะให้10เต็ม10กันทั้งนั้นเลยนะฮะคนที่เข้ามาอวยนะฮะคุณ ไฮริปาร์คนี่ไม่เคยดู Star Wars เลยสักภาคก็ดูเรื่องเข้าใจค่ะชอบมากจนไปตามดูย้อนหลัง Star Wars โอ้อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะที่ดูเรื่องนี้แล้วไปตามดู Star Wars ย้อนหลังนะแต่หลายคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยสงสัยตรงนั้นตรงนั้นที่เขาคุยกันตรงนี้คุยกันมันดูแบบลึกลับไงยังไม่เคยดู Star Wars ก็ทำให้น่าสนใจแล้วก็ไปติดตาม Star Wars ย้อนหลังได้อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าดีใจนะที่คนดูเรื่องนี้แล้วไปสนใจ Star Wars นะครับเพราะว่าเขาจะเปิดจักรวาลอีกไกลนะสำหรับซีรีส์นี่คือวิถีเรา <laughs> คุณปวริศนะฮะโพสต์มาแค่นี้ <laughs> เป็นคำพูดที่คุ้นชินของเบนาโลเลียนใช่ไหมคุณไอซ์ VP บอกดีกว่านั้นเรื่องหลักอีกส่วนใหญ่นะคนก็จะมาให้10เต็ม10กันทั้งนั้นเลยนะฮะส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าผมว่าถ้านับเป็นซีรีส์นะถ้านับเป็นซีรีส์เลยฟอร์มใหญ่เนี่ยผมว่ามันควรจะได้10เต็ม10ไปเลยนะ มันหาดูยากนะซีรีส์ดีๆแบบนี้นะ production อะไรมันหาองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างในภาพรวมเนี่ยโอ้โหมัน perfect ไปหมดเลยนะอันนี้มายาวหน่อยนะฮะคุณแบล็กบอยนะฮะบอกว่าสนุกจริงครับผมโคตรอินผมบอกเลยดูเสร็จถึงขนาดต้องซื้อ figure มาสะสมเลยวันก่อนไปเจอบทความหนึ่งเขาเขียนว่าผู้กำกับเขาชอบหนังแนวคาวบอยมากๆแล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากการเขียนบทหนังคาวบอยมาเขียนในซีรีส์ Mandalorian เดิมผมเป็นคนชอบหนังแนวคาวบอยอยู่แล้วด้วยพอได้ดูผมก็ยิ่งชอบไปอีกคือผมไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าผู้กำกับเขาชอบหนังแนวไหนอะไรยังไงแต่ตอนนี้ผมดูแล้วจบแล้วผมรู้สึกเลยว่าการดำเนินเรื่องมันคล้ายหนังแนวคาวบอย นะบวกกับเพลงประกอบไปอีกโอ้ยฟินมันคล้ายๆคาวบอยจริงๆนะเพราะว่าด้วยบุคลิกของตัวแมนดาโลเรียนที่นิ่งๆแล้วเวลาควักปืนควักอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ทำอะไรโผงผางไงเขาเป็นตัวละครที่นิ่งมากจริงๆอ่ะอยู่ภายใต้ชุดเกราะเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรมีสีหน้ายังไงอะไรยังไงนะมันคล้ายจริงนะจังหวะการบู๊เนี่ยหรือว่าจังหวะลูกเล่นเวลาบู๊มีความอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหนังคาวบอยจริงๆครับคุณพัฒนะครับบอกว่าเป็นซีรีส์ภาคเสริมที่ดีกว่าหนังภาคหลักจริงๆครับ <laughs> มาอีกแล้วดีกว่าภาคหลักเลย ถ้าไม่มีภาคหลักมาก่อนเลยแล้วดูเรื่องนี้มันจะโคตรดีไหมวะเพราะมันก็มีเซอร์ไพรส์จากภาคหลักมาเหมือนกันนะหลายๆคนก็มาบอกว่าสนุกกว่าจักรวาลภาคหลักนะฮะเนี่ยคุณไอนัทอย่างนี้นะฮะคุณดวิตานบอกว่าสาย Star Wars ถือว่าดีครับ อันนี้มีคอมเมนต์ไม่ชอบมาหนึ่งคนเหมือนกันนะคุณเป็นคนรักสัตว์นะบอกว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบฉากครับมันชอบวนซ้ำๆแล้วก็ผู้ร้ายตายง่ายมากถ้าหนังแบบนี้เอามาทำใหม่มันคงจะมันน่าดูผู้ร้ายตายง่ายมากนี่คงจะหมายถึง Stormtrooper แน่เลย <laughs> กระสอบทรายของ Star Wars นะฮะเป็นประจำอยู่แล้วครับ Stormtrooper เนี่ยตายง่ายไอ้เหี้ยแม่งชุดเกราะเนี่ยสีขาวเนี่ยไม่รู้ใส่มาทำไมนะฮะไม่ว่าจะโดนยิงโดนฟันแม่งร่วงตายเป็นง่อยตลอดเลยแล้วก็เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะสมชื่อแล้วที่เป็น Stormtrooper เป็นลูกจ๊อกเป็นกระสอบทรายเหมือนเดิมนี่คงจะหมายถึง Stormtrooper ใช่ไหมที่ตายง่ายเนี่ยคุณ CEO Nika Channel บอกดีกว่า Star Wars 1-9 รวมกันโอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียวนะฮะ หลายๆคนยกให้ขนาดนั้นเลย <laughs> แม่เวอร์จริงๆแต่ก็แล้วแต่คนนะเนี้ยแต่ให้ผมบอกว่าดีกว่า Star Wars 1-9 ไหมเนี่ยมันก็พูดยากเหมือนกันนะถ้าตัดว่ามันไม่เคยมี Star Wars มาก่อนแล้วดูเรื่องนี้โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวเดียวๆเนี่ยผมว่ามันจะไม่ได้ Impact ระดับนี้นะมันได้ความอินมาเพราะเราดู Star Wars มาก่อนไงมันเลยมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรที่เราเห็นใน Star Wars มาใน Mandalorian แล้วมันฮือฮาทำให้มันแบบยิ่งดีบทยิ่งดีอะไรยิ่งดีมันยิ่ง peak ขึ้นไปไงแต่ถ้าไม่มี Star Wars มาก่อนมันก็ไม่ peak ขนาดนี้นะคุณบอลส์บอกว่าหาดูได้ในไหน Prime หรือ Netflix โอ้โห Disney Plus Hotstar ครับไม่ใช่ทั้ง2อย่างเลยครับคุณ SKT บอกไม่อวยผมก็ให้เยอะโคตรชอบรอซีซั่น3คุณ MMM นะฮะบอกสนุกแต่งงๆอันนี้อาจจะงงหน่อยอาจจะไม่ดู Star Wars มาหรือเปล่านะถ้าไม่ได้ดู Star Wars เนี่ยก็อาจจะงงๆนะด้วยความที่มีบทสนทนาบทพูดเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้คุณ17ส่วนตัวผมว่าซีซั่น1ไม่สนุกเลยทุกอย่างเฉยๆมากแต่พอเข้าซีซั่น2โอ้โหสนุกมากสนุกแบบน้ำตาคลอไปเลยเหรอผมว่ามันก็สนุกตั้งแต่ซีซั่นแรกนะแต่ซีซั่นแรกเนี่ยจะแอบมีอะไรง่ายๆเยอะไปหน่อยเหมือนกันนะเหมือนแบบดูอะไรง่ายๆเยอะนะ เข้าใจได้เลย ว่าคนจะชอบซีซั่น2มากกว่าเพราะเรื่องราวเนี่ยดูเข้มข้นมากกว่าเยอะคุณวิสรุตบอกว่ายังไม่เคยดูครับอยากรู้ว่าดีขนาดที่คนชมกันขนาดนั้นเลยเหรอครับอยากรู้ว่ามีจุดดียังไงบ้างเอาคร่าวๆก็ได้ครับมีจุดด้อยยังไงบ้างนะฮะจุดดีก็อย่างที่เขาพูดไปนั่นแหละครับ production งานสร้างโคตรดีนะฮะอลังการมากบทดีเดินเรื่องไหลลื่นแล้วก็แค่นี้แหละที่ดีแบบจัดๆเอาแค่2องค์ประกอบนี้ก็รู้สึกว่าสุดยอดแล้วแล้วที่มีจุดด้อยอะไรบ้างนี่ อาจจะแบบถ้าจุดด้อยนะสำหรับผมเนี่ยอาจจะแบบนั่นแหละศัตรูเนี่ยมันง่ายไปนิดนึงแล้วอาจจะมีอะไรที่ดูแล้วมีบทเป็นเส้นตรงง่ายๆนิดนึงบางจังหวะนะฮะแค่นั้นเองนะแต่ไม่นับอะผมให้10อะ <laughs> คุณไมค์เอ็กซ์ซีรีส์เรื่องนี้เหมือนเราเล่นเกมหนึ่งเกมเลยครับทำให้เรารู้จักพัฒนาการตัวเอกของเรื่องขึ้นเรื่องทั้งมุมมองการใช้ชีวิตกับวิถีต่างและเหมือนเล่นเกมที่ตัวละครเราค่อยฟาร์มของเทพไปสู้ last boss เลยผมว่ามันดีมากกว่าภาคหลักจริงๆครับอ๋อ ไอการฟาร์มของการไป ล่าค่าหัวได้เงินมาเอาไปอัปเกรดชุด race car อะไรใช่ไหมที่แบบพระเอกก็ได้ชุดมาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะมันดีนะมันดีนะอยากให้ดูต่ออยากมีซีซั่น3ต่อเร็วๆนะครับคุณหลิวนะฮะบอกว่าแมนดารอไม่ใช่เผ่าพันธุ์มันคือลัทธิ อย่างเท่เนี่ยเป็นคำพูดในซีรีส์นะฮะคุณเบบี้ก็บอกว่า10เต็ม10คุณกล้าบอกดูจบทุกตอนครับคุณถั่วลิสงบอก10เต็มคุณสุภวิทย์บอก10เต็ม10เห็นไหมมีแต่คนชอบทั้งนั้นเลยนะฮะเท่าที่อ่านคอมเมนต์นะฮะนี่คุณสมรักมาบ่นอีกแล้วคุณสมรักชัยภูมิบอกว่าทหารฝั่งตรงข้ามตายง่ายไปหน่อยและก็ดูไม่มีบทบาทจนเกินไปคงจะหมายถึง Stormtrooper นะฮะอาจจะไม่ได้ดู Star Wars เยอะหรือเปล่านะฮะถ้าคนดู Star Wars จะรู้เลยนะว่าไอ้ Stormtrooper แม่งง่อยอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ตัวประกอบ นี่เลยนี่เลยน้องเมฆมาคอมเมนต์นะน้องเมฆเมอร์ด็อกทั้ง2ซีซั่นเซอร์ไพรส์ฉากไหนบ้างครับฉากไหนเซอร์ไพรส์สุดโอ้ยกัดลิ้นตัวเองอันนี้น่าตอบมากเลยต้องบอกว่าฉากเซอร์ไพรส์แม่งเยอะจริงๆนะฮะใน Mandalorian เนี่ยแล้วก็ที่ผมชอบจริงๆเลยมันมีประมาณ 3-4 ฉากที่แบบรู้สึกว่าขนลุกแบบขนตูดลุกขนดากลุกอะไรอย่างเงี้ยนะผมให้เลย1เลยนะฮะฉากเซอร์ไพรส์ก็คือฉากเปิดหน้าพระเอกตอนจบของซีซั่นแรกซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวมาก่อนเลยว่าพระเอกแมนดาโลเรียนที่ใส่หน้ากากเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยคนที่เป็นนักแสดงจริงๆเนี่ยคือเปโดรปาสคาลนะฮะพอเปิดหน้ามาโอ้โหเซอร์ไพรส์ช็อตแรกเลยดีนะผมไม่ได้ติดตามข่าวนี่แหละคือข้อดีอย่างหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ติดตามข่าวแล้วเราดูเลยเนี่ยโอ้โหรู้สึกไงเซอร์ไพรส์ไหมคนที่ไม่ได้ดูข่าวและไม่รู้ว่าพระเอกคือเปโดเนี่ยเป็นไงเซอร์ไพรส์จริงๆ2ก็คือแมนดาโลเรียนได้เจอกับอาโซกาทาโน่โอ้โหเราได้เคยเห็นแต่ในการ์ตูนอันนี้มาเป็นแบบในรูปแบบคนแสดงจริงเคยได้เห็นในสงครามโคลนใช่ไหมอันนี้มาได้เจอในซีรีส์ตัวแสดงเป็นๆนะแล้วได้เห็นการใช้ดาบคู่ของนางใช้ดาบคู่เปล่าวะลืมแล้วเหมือนกันนะ อันที่3น่าจะเป็นโบบาเฟตที่มาปรากฏตัวแล้วก็มีบทนะฮะอันที่4เนี่ยน่าจะมาเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์มาตอนจบมาเอาตัวเบบี้โยดาหรือว่าโกรกรูไปโอ้ยชิบหายมาแบบหน้าลอยๆ CG ลอยๆ <laughs> แต่แม่ง peak มากเลยรู้สึกว่า peak มากไอ้เหี้ยลุคสกายวอล์กเกอร์มาแล้วจะเอาโกรกรูไปไหนไปเอาไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะได้เจอกันอีกไหมนี่แหละครับเป็นคำถามที่ต้องรอดูในซีซั่น3เนี่ยประมาณนี้เซอร์ไพรส์ที่แบบสุดๆของผมนะเพื่อนๆล่ะเซอร์ไพรส์ฉากไหนมั่งลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยโอ้โห ต้องบอกว่า Mandalorian เนี่ยพาเราเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันคุณวอนะครับบอกว่าสนุกครับขนาดดู spoil เฉยๆนะผมยังไม่ดูหนังเต็มอ้าวไปดูหนังเลยครับอย่างเงี้ยไปดูซีรีส์เลยดูแค่ spoil คงไม่ได้อรรถรสเท่าหรอกฮะมีคน spoil ด้วยเหรอคุณคนธรรมดาบอกว่ายังไม่ได้ดูเลยครับเพิ่งดู Shaman King จบไปกะว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะเริ่มดูหลายคนชมว่าดีต้องจัดครับต้องจัด Shaman King Remake ใช่ไหมยังไม่ดูเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณสุประชัยบอกว่า 11 เต็ม 10 เลยก็มีนะคุณผู้ใหญ่บ้านบอก 5 กะโหลกครับ 5 กะโหลกเต็ม 5 เปล่าโอ้โหมีแต่คน 10 เต็ม 10 ทั้งนั้นน่ะโอ้หมดแล้วครับคอมเมนต์มีแค่นี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะมาอวยกันว่า 10 เต็ม 10 นั่นแหละครับก็ต้องบอกว่าเป็นอภิมหาซีรีส์จากทาง Disney Plus Hotstar ที่ผมบอกเลยว่าคนที่มี Disney Plus นะไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงเพราะว่าดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นแฟน Star Wars ก็ดีหรือว่าเป็นขาจรที่ไม่เคยดู Star Wars ก็ดีลองเปิดใจดูสักนิดแล้วคุณจะรู้ว่านี่มันโคตรสุดยอดมหาซีรีส์เลยครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับจบครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับมาคุยคอมเมนต์ ขำๆกับเพื่อนๆนานแล้วนะที่ไม่ได้มาคุยอะไรแบบนี้นะครับขอบคุณมากที่รับชมใครฟังจบบ้างยกมือหน่อยขอบคุณครับบ๊ายบาย